ตอกเสาเข็มเพื่อต่อเติมหรือสร้างใหม่ต้องการคุณภาพคิดถึงคุณสยามค่ะ b o พิธภัณ Manufacture and Distribution Spun Micro Pile คุณสยามผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเสาเข็มสปันไมโครพายมาตรฐานมออ,อกอค่ะ เสาเข็มสปันไมโครพายมีลักษณะกลมกลวงตรงกลางจึงช่วยลดการสั่นสะเทือนเวลาตอบและถ้าเสาเข็มที่ใช้มีความยาวมากก็สามารถลดแรงดันของดินในขณะตอบได้โดยดินจะขึ้นทางรูกลวงของเสาซึ่งจะช่วยลดความกระทบกระเทือนที่มีต่ออาคารข้างเคียงได้มาก เสาเข็มชนิดนี้เหมาะสำหรับใช้เป็นฐานรากของอาคารที่พักอาศัยโรงงานและงานปรับปรุงโครงสร้างที่ต้องการความมั่นคงแข็งแรงสูงเสาเข็มสับปันคุณภาพมาตรฐานมออก้าขีด2524การตอบมาตรฐาน ISO 9001เวอร์ชันน2015และ ISO 45001เวอร์ชันน2018ต้องภูมิสยามค่ะ สปันไมโครพายคืออะไรในแต่ละคำสปันหมายถึงกรอหมุนปั่นเหวี่ยงโดยใช้ความเร็วรอบสูงไมโครหมายถึงสิ่งของที่มีขนาดเล็กและพายหมายถึงเสาเข็มที่มีความสามารถรับน้ำหนักสิ่งปลูกสร้างดังนั้นเมื่อรวมคำกลุ่มนี้เข้าด้วยกันสปันไมโครพายจะหมายถึงเสาเข็มขนาดเล็กที่เกิดจากกระบวนการผลิตด้วยแรงเหวี่ยงความเร็วสูงค่ะ Bumisiam Manufacturer and Distribution Spun Micro Pile, thinking of pile driving, think about Nong Spun Bumisiam. <coughs>